หนูจะเปลือกไข่ด้วย
ไหนไหนไหน สวัสดีค่ะ อันนี้มีอา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิลเลี่ยนกับพี่มันนี่ วันนี้มาเที่ยวไหนคะ
ที่มาเที่ยวที่ชะอำค่ะ
โอ้เที่ยวที่ชะอำตอนนี้อยู่ที่ครัวคงสมุทรนะคะ ตอนนี้มาหาอะไรกินกันก่อน
ก่อนจะเข้าโรงแรมเพราะว่า
ก่อนจะเข้าบ้านพักลูกไม่ใช่โรงแรม
ค่ะก่อนจะเข้าบ้านพัก
โอเค
เขาทำความสะอาดบ้านพักให้อยู่
อ๋อเขาต้อง
เขาก็เลยมาหาอะไรกินก่อนค่ะ
โอเค
มันนี่ขอเล่นอันนั้นด้วยสิ
<laughs> อะไรนะคะ โอ้โห มีรถไถด้วยเหรอ
ผมไม่ลงมาได้ออกก่อนเดี๋ยวพี่จะหารถไถเล็ก
บอกย่าจ๋าสั่งกับข้าวเลย ย่าจ๋าไปสั่งกับข้าวเลย เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นก่อน ไปพาผู้ชมไปดูบรรยากาศก่อนเร็ว มีด่านอะไรเล่นบ้าง ที่ร้านอาหารมีด่านอะไรเล่นบ้างไปลูกรีวิวเร็ว มา มีรถของเล่นแล้วมีอะไรอีกครับพี่มิน
ของเล่นแล้วก็มีเปค่ะ
เปล โอเค มีเปล โอ้แถวนี้มีเหมือนอ่าวด้วยนะลูกเนาะ นี่ไง นี่ไงชื่อเขานี่ อันนี้ โอ้ windsurf surfboard ครัวคงสมุทรซีฟู้ดนะคะ
ต้องระวังเพชรนะคะ
เอาตะบองเพชรแคคตัสด้วย มีอะไรอีก
น้ำค่ะเรือแต่เรานั่งไม่ได้นะเพราะว่ามันมีน้ำค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ตรงนั้นถ่ายรูปกับกระบองเพชรได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้
โอเค โอเค อันนี้มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยใช่ไหม โอเค มา
ไปเข้ารองเท้า
สายเข้ารองเท้า โอเค โอเค ไปไหนต่อครับพี่มิน
เดี๋ยวจะพาไปที่ชิงช้าค่ะ
ที่ชิงช้า โอเค
ยังไงเราไปสีม่วง
เขาทาสีย้อมสีเอาลูกปะ ตรงไหนอีกคะ ดูเขาเล่นอะไรนะ ยายเลิกเวียนหัวแล้วเหรอยายอ่ะ อ๋อ มีชิงช้า เดี๋ยวไปถ่ายมันนี่ก่อน เลือกกับข้าวเลยนะ ใครหิวไปเลือกกับข้าวเลย ยูฮู โอเค โอเค มาค่ะ
เนี่ยมันขึ้นไหมmia ขึ้นไหมมา
โอ้ ย้อนแสงหรือเปล่านี่ลูก อ๋อ ย้อนแสงหรือเปล่า โอ้โห เป็นไงมีอาเป็นไง รังนก โอ้ ตอนนี้รังนกขาด น้าโดมนั่งรังนกขาดแล้ว ไหนชอบใจไหมลูก ชอบไหมคะ รังนกอยู่ข้างใน เป็ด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 
เป็ดมันเปียกไม่งั้นให้เอาไม่นั่งแล้วพี่
อ๋อ เป็ดหรือหงส์เนี่ย อะไรไปลงอะไรเนี่ย ทางนู้นนะครับ บู๊นทางนู้น ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดประมาณหาดชะอำเหนือเนาะ ชะอำเหนือ โอ้ มีเวิ้งน้ำเข้ามาด้วยนี่ เวิ้งน้ำเข้ามาแล้วก็ คุ้งน้ำเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีสะพาน ข้ามสะพานมาเจอเลยนะครับร้านนี้ เฮ้ย ทำไมไปอยู่ข้างบนอย่างนั้นล่ะลูก มีอา <laughs> อะไร เอ้ยยกเท้าทำไมอ่ะ
บึ้นบึ้นมันบึ้นมันบึ้นบึ้นนี่มา
แบดเอ้ย
มาเรามานั่งบึ้นบึ้น
<laughs> โอ้โห มี พี่มิน พี่มินไปไหนอ่ะ น้อง ไปขุดหลุมทำไมอะคะลูก เฮ้ย หนูหาอะไรอ่ะ อุ้ย นี่เป็นรอยของไอ้ดอก มาขุดไว้นะ มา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  ไม่เอาลูกมา มาเร็ว มาเร็ว
อ๋อมันนอนอยู่นี่เหรอ
มันไม่ได้นอนลูก มันสงสัยมันขุดหาอะไรสักอย่าง สมบัติไหม
สงสัย จับ
โอ้ ไอ้ด็อกมันหา treasure หรือเปล่า หาสมบัติหรือเปล่า มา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  มา สั่งอะไรกินดีกว่าลูกมา พี่มิน เอา พี่มินไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวยังไงค่อยมากดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมาชม channel ช่องมันมินอาว่ามาเที่ยวที่หัวหินชะอำมีอะไรบ้าง แล้วก็บ้านพักจะเป็นยังไงนะครับ อย่าพึ่งยังไงต่อ อย่าลืมกด
อย่าเพิ่งจบ
อย่าพึ่งจบ เดี๋ยวกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวให้คุณผู้ชมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง
อย่า ป๊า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 ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วมาถ่ายคลิปต่อได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะตามเรามาชมเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวบ้านพักด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ channel ช่องมันมินอาไว้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพิ่งมาถึง บ๊ายบายค่ะ
เย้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 ค่ะ